สวัสดีครับ ช็อกโก้ครับผม ก็อยู่กันในเกม นั่นแหละฮะ ตามชื่อเลย Hatsune Miku Project Diva Second นะ เป็นเล่นเรื่อยเปื่อย first ไล่เปื่อย เล่นเรื่อยเปื่อย part สองนะครับ เออ นี่เป็นของภาค พี เอส พี นะ เพราะผมไม่มีที่ตัวอัดของ Vita เดี๋ยวนะกดอ๋อผมลองเล่นไปนิดนึงแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง delay ว่ะ delay ไปตีดนึง แต่ไม่เป็นไรเป็นเกมแนวเขาเรียกว่าอะไร rhythm game อะคือกดปุ่มตามจังหวะเพลงนะ ก็แต่เกมนี้ผมจะใช้สมาธิค่อนข้างเยอะนะ ปุ่มแม่งก็ delay อีก เอี้ย โปรแกรมไม่ดีหรือจอยกูกากวะ ไม่สิมันต้องตัวคนกากเนาะ <laughs> ไปเพลงชื่อโรบิโอกับและซินโดเรลล่านะครับ ไม่ได้อ่านภาษาญี่ปุ่นได้นะ ไปเปิดอิงเอา เล่นกันเลยดีกว่า
私の恋を奇跡のジュビレットにしないでここから連れ出してこんな気分を。パパとママにおやすみなさい。せいぜい夢を見なさい。大人はもう寝る時間よ。見せたいにはキャラメル、恥じらいの素足を絡める。今夜はどこまで行けるの。噛みつかないで優しくして苦いものはまた嫌いなの。ママの作るお菓子ばかり食べさせるの。知らないことがあるのならば知りたいと思う普通でしょ。全部見せてよ。あなたにならば見せかける私を。ずっと恋しくてシンデレラそう靴だけでかけてゆくわ。魔法よ時間を止めてよ。抱きしめてさられちゃうわ。愛で星が命でその名前で呼ばないでそうよね。水でなくちゃね。そうじゃないと欲しくなるわ。私と生きてくれる。
โอ้ย โอ้ fuck ครับ เออเกรงมากเกินหลุดเลย โอ้ย โถจะเปิดสวยๆพลาดเลยขอโทษ ผมเล่นไปเรื่อยๆอะ สัก ยี่สิบนาทีก็พอแล้วมั้ง เอา
細い火が心の端に灯る。いつの間にか燃え広がる熱量。私の超不規則に飛び回り、あなたの手にリングをつけた。絡み合う指ほどいて、唇からしたと許されないことならばなおさら燃え上がるの。
抱き寄せてほしい、確かめてほしい、間違いなどないんだと思わせてキスをして塗り替えてほしい、魅惑の時に酔いしれ溺れていたいの。
เออ เอา
夜
หลุดไปตอนไหนวะเนี่ย
明けが来ると不安で泣いてしまう私に大丈夫とささやいたあなたも泣いていたの。抱き寄せてほしい、確かめてほしい、間違いなどないんだと思わせてキスをして塗り替えてほしい、魅惑の時に酔いしれ溺れたい引き寄せてマグネットのように、たとえいつか離れても巡り合う触れていて戻れなくていい、それでいいの、誰よりも大切なあなた。
อ๋อ โอ้โห อยากได้เครื่อง พี เอส พี มาต่อเป็นจอยจัง กดจอย Xbox นี่แม่งกดยากกดเย็น ไม่ได้อ้างเนาะ ใครเคยเล่นของ พี เอส พี จะรู้ว่าจอย พี เอส พี มันกดง่ายขนาดไหน เออ อืม อ๋อ หมึกลูกะ โอ้ปวดนิ้วโป้ง เดี๋ยวนะ
シャバダババババラバシャバダバタトゥリラバラシャバダババババラバシャバダババキラバリラトゥリラバリラトゥリラバリラトゥリタタリラリラバリラトゥリラバリラバリラ。闇のキャンバスには入れその勇気を送った帰り道、あなたのハートはもう私のこと描いてるのかな。時間もたっぷりあるから、あなただけの私でいてあげるよ。ゆっくりと深呼吸して見つめながら始まるよ。君が神戸奇跡の正体、魔法の糸指で夢中にさせて、爪の先まで全てあなた色に染めて。今宵は
โอ้ย
あなたといくつの夢を数えたかな。溢れる想いは数えきれない、伝えきれない、言い尽くせない、まだまだ足りない。だからまだ終わらないで。ミラコペリン奇跡の正体、魔法の糸指にの夢中よ。もっともっとちょうだい。私だけの色わからないよ。ミラコペリン魅惑のテクニック、仕上げはまだちょっと待っていてね。あなたに伝えるから心から。
มา ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ Keep calm keep calm and stay fuck you สงสัยต้องเล่นเพลงที่แม่งไม่รัวแล้วเพลงรัวๆมันกดไม่ทันเลย แล้วเป็นเพลงไหนไม่รัวบ้างเนี่ย อืม
母ちゃんと現実の狭間で私が。
อืม เฮ้ย <laughs> ถึง เอา ฟัก โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ จะหลุดมากกว่านี้ไม่ได้ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่หลุดอะไรหลุดนะหลุดคำหยาบ <laughs> เมื่อกี้เกือบแล้ว ดีว่าตั้งสติทัน น่ารักจังเลยอ่ะ เออ อืมแป๊บแป๊บสิบห้านาทีแล้วใกล้ละ ทำไมมันเล่นประมาณสี่ห้าเพลงเองอ่ะ เออเออเออกระพริบเข้าไปดิเออ โอ้โห Congratulation คุณได้รับเกมกระตุกหนึ่ง อี เอ ไอ้เหี้ย อุ๊ยไม่
君が触れていた世界が私に映されてく。あの空のこの部屋に差してる光もすべて初めて気づいた瞬間を言葉と音に変えて、そっと指先でなぞるよ。怖がらないからまだ戸惑ってるの。繋がった手のひらから流れ込んだ温かなサウンド。君だけのサインがに映る景色はすべて私が歌にするよ。失った時間も未来も君とちゃえば笑顔だけ見てたいの。
เอาอีกแล้ว
I think of
โอเค มันได้เวลาสมควรแล้วครับคุณผู้ชม โอเคก็ ก่อนจะจบผมขอทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เอ่อจะทิ้งเมื่อกี้เมื่อกี้จะพูดอะไรว่าลืม อ๋อ ช่วงนี้ผมอาจจะ cast แนวเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ก็ coursework มากมายมหาศาล สัปดาห์หน้ามี present อีกก็ อาจจะไม่ได้ cast คือ Black Black Lock Shooter เหลืออีก part เดียวนะ แล้วก็แต่ Final เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้ cast แน่นอนละในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้นะ ก็ ร้อยพ้นไปก่อนนะ สำหรับใครที่รอ Final อยู่นะครับ ก็ขอขอโทษอย่างใหญ่หลวงเลยนะ อย่าเพิ่งกด unsub ผมนะ ขอประทานอภัยอย่างยิ่งนะ เฮ้ยเหนื่อยเนาะ โอเค ก็ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็ขอจบ เอ่อ เล่นเรื่อยเปื่อยสองเอาไว้เท่านี้นะฮะ เจอกันในเรื่อยเปื่อยสามนะครับ สวัสดีครับ